พัชรีนางสาวพัชรีโชติช่วงนะคะ เป็นแม่เพลงพื้นบ้านอยู่ที่นี่ค่ะ ก็ แม่เพลงพื้นบ้านเนี่ยได้รับรางวัล จากวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลเชิดชูเกียรติวัฒนคุณาธรจากกระทรวงวัฒนธรรมที่กรุงเทพค่ะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ แล้วก็เป็นแม่เพลงพื้นบ้านอยู่ที่นี่ค่ะ ต่อไปจะซ้อมเพลงนะคะ เพลงน้อมถวายอาลัยกับ แด่สมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ซึ่งสวรรคตไปเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมค่ะ ก็ได้แต่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะซ้อมกัน แล้วก็จะร้องให้ทุกท่านฟังค่ะ โยนโยนโยน ตาลาลายเออ เอยฮาย เชียบ เชียบ น้อมลำลึกถึงพระคุณพระมารดาทรงการุณ ศูนย์ตุ๊กตาพระผู้สร้างอาชีพนี้ ที่มีมาแพร่หลายคนรู้จักมากมาย ตัวที่สา จำได้ครั้งนั้น น้ำมันไหลหลากประชาชนทุกอย่าง หลังน้ำตา ลุงแดงชูจันทร์เกิดดันดนไป กราบทูลความในใจ ทุกหนักหนา นาลาย เสียหายล้มตายไปหมดพระองค์ทรงมาโปรด ชุบชีวา ท่านคงเล็งเห็นว่าจุดเด่นนั่นคือดินจะให้อาชีพทำกิน เลี้ยงกายา ส่งครูมาสอนขั้นตอนทุกอย่างพระองค์ทรงเสริมสร้าง ภูมิปัญญา ให้เป็นรายได้ ใช้จ่ายพอเพียงสามารถหล่อเลี้ยง บุตรธิดา 24 ตุลาเหมือนฟ้าฟาดกลางใจเสด็จสู่สวรรคาลัย จากไพรฟ้า จะมองทางในหัวใจ คน ทั้งชาติอะไร ระราชินีนาถ หลั่งน้ำตา กลับสู่สวรรค์ ทิพย์พิมานแดนสวงประสบนิกรทั้งปวง ขอวันทา เราอธิษฐานเป็นข้ารองบาทพระองค์ขอครั้ง จำองค์ ดังใจว่า จะเกิดชาติไหน ขออยู่ใต้พระบารมี พระพันปีพระองค์นี้ พระมารดา ขอกราบบังคมลาพระมารดาผู้บดินทร์น้ำตาไทยทั้งชาติไหลราดธรณินสถิตใจ ไทยทั้งสิ้น นิรันดร์เอ่ยสถิตใจไทยทั้งสิ้น นิรันดร์เอ่ยน้ำตาไทยทั้งชาติไหลลาดธรณิน ทั้งชาติทั้งชาติไหลลาดธรณินสถิตใจไทยเอ่ยสถิตใจไทยทั้งสิ้น นิรันดร์เอ่ย
อย่างนี้ได้กราบหนึ่งได้
พวกเราชาว ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ขอกราบถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระ พันปีหลวง เป็นเพลงพื้นบ้านทำนองเพลงเรือ ซึ่งแต่งขึ้นมาใหม่เพื่อถวาย อาลัยแด่พระพันปีหลวง ชนทุกอย่าง หลัง แดงชูชัน เกิดทันโดนไม้ กระ ตายไปหมดพระองค์ทรง ทุกชีวา ท่านทรงเล็งเห็น ว่าจุดนั้นคือดินจะให้อาชีพ